18 19 นี่
18 19 ปี โอ้ ลื่นอลิสอยู่ประมาณ 2 ปีเนาะ เมื่อยบ่?
ໂດຍ.
ເມື່ອຍເນາະ. ອ້າຍມາກໍເຊົາເມື່ອຍແລ້ວວະ?
ຍັງເມື່ອຍຢູ່.
ເມື່ອຍ. <laughs> ອະດີດຮັກໃຕ້ຕົ້ນມະຂາມແມ່ນບໍ່? <laughs> ຍິ້ມບານແປ້ງແຊງ ແປ້ງແຊງ. <laughs> ໃສ່ນີ້
ແປະມາໃຫ້ເນາະ.
ແປະບໍ່?
ເປາະແຊງ
ເປາະແຊງ ໄປ. ນີ້ເປັນສາຍຫ້ວຍ ນີ້ເຂົາເອີ້ນຫ້ວຍຫຍັງນີ້ຫະ? ຮະ? ຫ້ວຍເພີ ຮູ້ຈັກບໍ່?
ກໍມີ ແຕ່ບໍ່ມີເພີກ້າລົງ.
ໂອ້ ຢ້ານ
ນ້ຳເລິກ
ນ້ຳມັນເລິກເນາະ. ໂອ້ຍ ອ້າຍໄປຢູ່ນຳບໍ່ຕ້ອງຢ້ານດອກ.
ແລະ ບາລຳ
ນີ້ ຕອນນີ້ກໍເວລາທ່ຽງທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ສາວໆກໍກຳລັງຊິຂຶ້ນໄປພັກທ່ຽງ ຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຕາມວິຖີຊີວິດເຂົາເຈົ້າ. ເຊົາເມື່ອຍເນາະ ເມື່ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເມື່ອຍຫຼາຍເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ມາກ່ຽວເຂົ້າ. ອ້າວ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວໄດ໋ນ້ອງອາລິດເນາະ ແຕ່ລະມື້ນີ້. ຈັກໜ້ອຍນີ້ມາເອົາແຮງຢູ່ພີ້ ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ເມືອກ່ຽວເຂົ້າໄຮ່ຕົວເອງອີກ ຕອນຈັກໜ້ອຍນີ້ເນາະ. ເຈົ້າຍ່າງຢູ່ເທິງເດີ ອ້າຍຊິຍ່າງຢູ່ຕ່ຳໆເອົາກໍໄດ້. <laughs> ນີ້ ບ່າວຕຸກຍ່າງຢູ່ໃນໄຮ່ນາເນາະ ໃຫ້ອາລິດຍ່າງຢູ່ເທິງຄັນນາທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາທ່ຽວມາຊົມ ຕາມຕິດເບິ່ງວິຖີຊີວິດນ້ອງສາວເພິ່ນນຳໄຮ່ຮອດສວນ ມາຊ່ວຍເອື້ອຍເນາະ. ຜູ້ນັ້ນເອື້ອຍເດ້ນັ້ນນະ ຜູ້ນີ້ນ້ອງເນາະ. ບັດເອື້ອຍເອົາຜົວແລ້ວເວົ້າເກັ່ງເນາະ ບັດນ້ອງຈັ່ງໃດກໍເວົ້າເກັ່ງຄືກັນແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ລາວບໍ່ໄດ້ເວົ້າເກັ່ງ ລາວເວົ້າເກັ່ງພາສາເຮົານະ.
ເອີ ແຕ່ວ່າພາສາລາວເວົ້າບໍ່ເກັ່ງ.
ເວົ້າບໍ່ເກັ່ງ ງຽບຄືກັນ.
ງຽບຄືກັນເນາະ. ພາສາລາວກໍ ພາສາລາວເວົ້າງຽບຄືກັນເນາະ ບໍ່ເກັ່ງບໍ່? ບໍ່ເກັ່ງປານໃດເນາະ. <laughs> ບໍ່ເກັ່ງເວົ້າ.
ພາສາລາວເກັ່ງ.
ພາສາລາວ ຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ?
ປະມານ 18 19 ນີ້ແຫຼະ.
18 19 ປີ. ໂອ້ ລື່ນອາລິດຢູ່ປະมาณ 2 ປີເນາະ. ອາລິດມີ 17 ເນາະ. ບໍ່ຈັກນຳມັນແຫຼະ. <laughs> ເອີ ນ້ອງມາກ່ຽວຊ່ວຍທຸກປີບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ແຕ່ລະປີມາຊ່ວຍ. ບັດຖ້າເຈົ້ານີ້ກໍໄປກ່ຽວລະຊ່ວຍລາວບໍ່? ເອີ ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປຊ່ວຍກັນເນາະ.
ຄັນແລ້ວຈະໄປກ່ຽວຊ່ອຍ ຄັນບໍ່ແລ້ວຈະ
ຄັບ ພໍໃຜພໍມັນແລ້ວເນາະ. <laughs> ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບ່າວຕຸກຫາກໍເຫັນເອື້ອຍຂອງນ້ອງອາລິດຄັ້ງແລກທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ວ່າໄດ້ມາບ້ານໜອງກະປາກ ມາເບິ່ງນ້ອງອາລິດເພິ່ນມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ວຍເອື້ອຍເພິ່ນ ແລ້ວກໍຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ຢູ່ທາງພີ້. ຄິດວ່າເຈົ້າມີລູກແລ້ວຍັງເນາະ? ຍັງບໍ່ທັນມີເນາະ.
ยังเป็นแม่กระแดงอยู่ หายากินยาพื้นเมือง ก็ได้แหละ ลูกเนาะ
กินเลยยาก็มัน
กินยังบ่ได้เนาะไปขออยู่ท่านางลาว
ไปขอจะ
<laughs> บ่มีเวลาเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็แล้ว โอ้ใกล้ๆนานี่ก็ ใกล้ๆเที่ยงก็มีนาอีกเนาะ โอ้มีข้าวอีกงามๆเลยนี่ อ้าวโจรจุดง โจรจุเทียงนา <laughs> นี่
จะมอยนะจะมอยนะ
เถียงคักเนาะเถียงไม้อีก
ไม่บังละเถียงกันฮะ
คักเย็นนั่นนี่นะสังกะสีนี่ฮ้อน เถียงอันนี้นี่คักไผปลุกนี่พ่อบ่ โอ้พ่อเป็นคนปลุกเนาะ พ่อบ่ได้มาบ่มื้อนี้ พ่อเจ้าบ่ได้มา อาศัย
ไปคนไปหาย
เราไปเฮ็ดให้อีกแล้วเนาะ โอ้
เอาให้ยันงูเห่า
แบบเฮาบ่ได้เฮ็ดอันบ่ได้เฮ็ดหัว
เฮ็ดอยู่แต่ว่า
มันบ่ทนงัวได้เนาะคันเฮาบ่อยู่เนาะ
มันจะเพแล้ว
งัวจะเพแล้วเนาะ นี่ ท่านผู้ชมเลย เถียงให้เถียงนาครบสุดเลย โอ้ผู้น้อยๆนี่บ่ <laughs> ขออนุญาตขึ้นนี่เด้อ อ้าวขึ้นมาหดเถียงนะท่านผู้ชมนี่
บังละเถียง
เถียงอันนี้แหละเถียงนาก็ต้องแบบนี้แหละเนาะครับเนาะ โอ้
มาหุงเลยมาหุงเลย
มาหุงแล้ว นี่สนใจตัวนี้คกไม้นี่ครับเนาะตัวนี้เนาะ ลึได้นี่ไผเฮ็ดอันนี้บ่ พ่อบ่
แม่นละ
เอากกยังเฮ็ดอันนี้คือเป็นจังซี่อันนี้
กกจักกกทาง
ส่วนหลายเขาเจ้าบ่มีคกสมัยแต่ก่อนเขาเจ้าจะเจาะเอาจังซี่ทากเจาะเนาะ นี่อันนี้คกดินนี่เครื่องปั้นดินเผาได้นี่ตัวนี้นะ นี่ มาอยู่พี่ละแขก เฮาต้องเฮ็ดฮับแขกแล้วเนาะนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดอยู่ให้กินเลยเนาะ นี่เอื้อยของอลิสได้นี่เลยเนาะนางติ๊กเนาะนางมิกไปซะแล้วนางมิกอยู่ลุ่ม
เอามาคาม
โอ้ ไปกินหมกส้มมะขามเลยเนาะ โอ้โหไปแล้วผม แก๊งนางสี่คน ผู้สาวน้อยเพิ่นไปแล้วทางผู้ชมเลยหามะขามมาอยู่มากิน
ก็ได้ก็ดีวะ
ไม่ยังกาไฟ
ได้ดิวตั้งไฟ
นี่ ขึ้นมาก็ได้เนาะขึ้นมาแต่ อันนั้นแล้วจึงเฮ็ดกินเนาะ อลิสตอนแรงหมดแล้วเมื่อเนาะ ฮะ ตอนแรงจังเมื่อบ่ฮู้ ได้ญาติได้มาฮับบ่
บ่
มามื้อแรกเนาะนี่เนาะ มา เกี่ยวข้าวสวยครั้งแรกมื้อแรกเลยมื้อก็มาอีกบ่ บ่ฮู้เนาะแม่พามาก็มา อันนี้อ้ายมาส่งแม่นบ่ อ้ายมาส่งเนาะท่านผู้ชมเนาะอ้ายมาส่งแล้วก็อยู่เนาะไม่ได้โอ้ยงามแล้วบ่ได้ท่าหยังก็งามแล้ว
บ่เบิ่งเน็ต
ห้องเน็ต <laughs> ยังลิ้นเน็ตบ่ มีบ่สัญญาณเน็ตเจ้านั่น
บ่มี
มีบ่บ่มี เบิ่งสัญญาณอ้ายมีบ่ โอ้ยสัญญาณอ้ายก็บ่มีคือกัน2ขีด ขีดหนึ่ง2ขีดเล่นขึ้นเล่นลงอันนี้เคินมากหยัง นี่
เรา
ฮะ
เรา
มารู มารู โอ้กินเมี่ยงส้มบ่กินส้มบ่ โอ้แซ่บบ่นี่ เอากินมึงด้วยนะกินเป็นบ่
ว่ากินแบบนี้บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่ต้องกิน กับเจียวปลาแดก โอ้กินกับเจียวปลาแดกก็แซ่บไปว่าเนาะ เป็นจังไดเมื่อยบ่
โดย
เมื่อยเนาะ อายมากก็เศร้าเมื่อยแล้ววะ
ยังเมื่อยอยู่
ยังเมื่อย <laughs> ก็เดี๋ยวอายมาละเศร้าเมื่อยบ่แม่นบ่ ยังเมื่อยอยู่เนาะ อายก็อยากซื้ออยู่แนวมาให้กินเนี่ยได้มันบ่มีซะนะ ให้เฮ็ดจังไดเนาะ บ่ไปเว่เล่นเขาไปซื้อฮอดในบ้านบ่ได้น่ะว่าสิเอามาปั่นบ่แม่นปั่นแต่เจ้าปั่นมันคู่คนกินนั่นแหละมันพอบ่มีซะเนาะ โอ้ยเนาะเสียดายเด้เนาะ อดเอาเด้อเมื่อยจังกินเด้อ
โดย
<laughs> พอต้นน้ำลายจนอยากเตะจะไปเจาะอย่างซั่นเนาะกินคือสิส้มขนาดเนาะ นี่คือน้องสาวอลิสเนาะ ลมพัดเย็นสบายอันนี้ซื้อยังเนี่ยสาวยนต์ มือแรงไปส่งค่อยเด้อ เห็นบ่ ขี่ยนต์สองคนแพ้อยู่บ่กับรถจักรคันหนึ่งได้เอาขึ้นยนต์เด้อ <laughs> อันนี้สาวยนต์ลูกสาวล่าบ่คนนี้ ฮะ
บ่
บ่แม่นเนาะ
อืม
แต่ยังมีน้องอีกบ่น้องผู้หญิงอีกเนาะ
อืม
กระมูลเลยเนาะ กระมูลสาวแม่นบ่
เอาล่าจะลาส่งเพลงเขาแล้ว
ไปส่งเฮงเลยเนาะผู้นี้บ่ได้ไปเป็นยังคือบ่ไปผู้นี้
บ่
หลังจากพักเที่ยงท่านผู้ชมเนาะ สาวลิศเพิ่นก็กำลังสิไปเอามะขามมากินส้มเพิ่นว่า ไปสิขึ้นเอาบ่ลิศ
โดย
เจ้าว่าสิขึ้นเอง ให้ผู้นั้นขึ้นเนาะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป เบิ่งต้นมะขามอยู่กลางไร่กลางนานี่แหละเนาะมีต้นมะขามยามพักเที่ยงแล้วก็พากัน <coughs> ขึ้นเซาเมื่อยเซาแค้นอยู่ให้อยู่เถียงแล้วก็พากันเอามะขามมากินส้มหลายๆคนเนาะจำเกลือกระเซบเนาะ โอ้เกือบกระตุนเจ้าในคักหน่อยลิ้นเนาะ <laughs> ไปทางไหนเนี่ย
ทางใด
นี่อ้าว ระวังได้ไปตกได้ไป ตกนะไอ้ตกไอ้ฮับบ่ทันนะ <coughs> มื่นไม้บ่ลิศ
อิหยัง
มื่นมาเกี่ยวอีกบ่ บ่ฮู้เนาะ เพิ่นว่าบ่ฮู้เพิ่นว่า ก็ไก่เติบท่านผู้ชมเอ้ย บ่เอามาข้ามของสาวลิศเนาะ มื้อนี้ ตามทุกฝีก้าว <laughs> มาให้มาหน้ามาสวน เพื่อจะมา หาน้องอลิสเนาะ มาเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่น ในยามนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ซ้ายเป็นจังได้เนาะ พามาเที่ยวมาชมมาเบิ่งเลย ฮอดบ้านฮอดที่ฮอดเฮือนเลย เมื่อใดจะเกี่ยวเข้าเจ้าอลิส
วันจันทร์อาทิตย์หน้า
วันจันทร์ที่หน้าบ่ โอ้อยู่ให้เอื้อยเจ้าเนาะ ไปไผเนาะ
โอ้ย
นอนพุ่นเลยบ่
บ่
บ่ได้นอนเนาะ พอดีเลยไอ้มาไอ้ไปถ่ายเด้อ ไอ้สิไป เฮ็ดเวียกช่วยเด้อ <laughs> คันมีโอกาสได้มา จะไปหา เนาะ เผื่อ FC เอ้ย มีหยังปุเลยนั่น คิดว่าคนบ่แม่นติ <coughs> แปะบ่ พอแล้วได้แล้วบ่ โอ้ได้หลายโอ้มีบ่อาบน้ำอีกอยู่นี่อลิสโดดน้องบ่อลิส
โดนน้องเขา
ฮะ น้องเขาบ่น้องเขาก็ขอโดดบ่ได้บ่ <laughs> ป้าตัวผู้ มีบ่อนโดดน้ำมีท่านผู้ชมผู้เป็นหนองทางนี้กับป้าผักบงสามารถกินได้เลยนี่ได้ผักบงนี่ก็โรยเก็บเอาก็ได้ เด็ดเอาไปแก้มตำมะฮุ่ง โอ้ย ได้แล้วลายแล้ว ลายแล้วบ่ ลายแล้วแปะเนาะ
ไอ้นั่นเหรอ
ปอเก่งอะไรเว้ย
เอ็น
น้อยๆนี่เว้ย
ทุกจอนเย่
ยังสิโจรอีก
อืม
คืนนี้เอาแล้วผู้สาว
เอ๊ะละหำบินละพี่ จอได้หลังไงจอน
ใช้มะขาม ปลาตัวทำ มะขามตัวมากใหญ่เนาะ
เปิดจอได้เหรอพี่อยู่หันเนาะ
โอ้นี่น้อยนี่มาเก่งเถอะเว้ย นี่ขวดจิโร่นี่ พุดได้บ่นี่ นี่เอาน้ำทอกเนาะเอาน้ำทอกใส่เนาะ
ได้
นั่นบ่อลิสขุดบุญดู
โอ้ยยังคุด
เอา <laughs> เอาเสียม ไอสิเป็นกำลังใจให้ไป
บ่มักกินกีฬา
<laughs> เจ้าบ่มากินเอาแล้วคือมาคัดกับไอ้เทศนาไอ้คือมักไทจิโร่นี่เจ้ามักหยังสนะ ฮะ จะมากินหยัง
มากินไก่
มากินไก่เอาเจ้าคือบ่หาสนะไอ้บอกอยู่ให้หาไก่ ไอ้สิ
บ่มีไก่อยู่บ้านมีไก่หมดไก่ค่ะ
ไก่ เอาแล้วมากำเมิดแล้วสนะเนาะ โอ้มาเทื่อหน้านี่ต้องได้กินไก่เนาะ ให้จ้างให้เขาคั่วเลยเนาะไอ้เสียวมาจะต้มให้กินได้ป่ะ จะต้มเด้อ
ได้
ได้เนาะโอเคจื้อนำกันนำผสมมาเทื่อหน้างวดหน้านี่อ้ายสิเอาไก่มาต้มมันกินแล้วก็มักอยู่ว่าเมนูตอนนั้นผู้บ่าวไทยเอาเมนูให้กินนะมักเมนูหยัง ทอดหมูป่ะ ทอดหมูเนาะ
โดย
มากินหมูเนาะ <laughs> อลิสเพิ่นว่าเพิ่นมักเมนู <coughs> ทอดหมูท่านผู้ชมเนาะพอ คักเนาะลิเนาะแนมไปเนาะเบิ่งนี่ให้เข้านี่งามงามเนาะมานั่งลักษณะแบบ ผู้บ่าวกับผู้สาวมานั่งสวีทกันอยู่กลางไร่กลางนาใต้ต้นมะขามท่านผู้ชมอดีตฮักใต้ต้นมะขามแม่นบ่ <laughs> คืออยู่แน่นอนลิเนาะมานั่งเฮ็ดแบบลักษณะแบบลมกันโยกกันถ้าบ่ฮู้ว่ามีคนอยู่ทางเทิงนี่เด้เนาะที่จริงเขาเจ้าโจบเบิ่งแต่เฮาอยู่ทางเทิงนี่เนาะก็มาเบิ่งว่าโอ้เข้าเจ้างามเนาะจังซั่นจังซี่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่คำบ่เชื่อนี่เบิ่งเลยนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งท่านผู้ชมนี่งามเนาะลิ้นเนาะเข้านี่เนาะ โทษท่านผู้ชมเลย งามงามทุ่งเข้าทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแนมไปสุดสายหูสายตาแนมกลับมาก็เห็นผู้สาวงามเห็นช้างเผือกคือเก่ายิ้มบานแป้งแซงแป้งแซง <laughs> อันนี้โยกน้องสาวเพิ่นให้มีสีสันเด้อซั่นท่านผู้ชมเด้ออย่าว่าสันว่าสีจะด่ามาเบาตุกเด้อเนาะ
อเล็กแนมวิลล่า
สิ่ง เอาโอ้ได้บักหลายๆนึงอันนั้นไปอลิสเอา ถุงมา เอาถุงตุ้งเอาบ่ เดี๋ยวจับในนั้นอ่ะ ใส่นี่
ไปมาให้เนาะ
แปะบ่
ปะแช่งหำ
เปาะแซง ไป
มาคือแช่งยงนะ
เคือแซงยวงเด้อ คือลงก่อนเด้อ ไม่ ลงตำลังเด้อ <laughs> แม่นเราค่อยว่ามาทึกว่ะ บ่ทึก
มาแช่งละ
<laughs> นี่ อ๋อสาวยนต์นี่ขึ้นเก่งเนาะ
มาคือรับ
ลงไหมนะไม่ยัง
แช่งละหำ
หับเด็กน้อยบ่เอาเฮ็ดหับ เบิ่งได้เห็นง่ายลงทางหลังโย่เฮ้ย เกือบแกล้งตีนไม่ใช่ปาก <laughs> น้อลิศเจ้าฮับผิดชอบได้คันน้องเจ้าแกล้งตีนไม่ใช่ปากคอยกิน <laughs>
ปาเย่ละครับ
วีดมันยังน้อยเดียวในจะเฮ็ดไปกินนี่นะตีนก็ทึกปากอ้ายกินนี่นะปอ ไม่ยังอยากหายบ่อยากหายอ้ายมาลมเอื้อยเจ้าบ่ ฮะ <laughs> ปะไปทางนี้บ่ ไป
จูจูทำ
จู เลย หลังจากที่เราได้มาขามแล้วเนาะ เราก็กำลังสิมือแล้วบัดนี้
โอ้เอ็ดบักเลยครับ อัมเพีย
เอาได้บ่ อิดบัดนี่
แกนมาหงเต็มแม่น
แก้มมาหุ่งแอมลือได้นี่ได้
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
เออ
นี่เหรอ
นี่เอาทางนี้อลิส ลงได้นี่หมดนี่ เอาอีดล่ะ แกเมียงมาหุ่งนี่
กันลาวนะ
ผักบง
หมดมันนะเอาไป
อ่ะบุ้งผักบ้งอลิสนี่โอ้
เอาบ่เคยเห็นผักบงรุ่นนี้
บ่เคยเห็นผักบ้งตรงนี้
ผักบงเออกี่เนี่ยผักบงให้ลือกี่หน้าเมนผักบงออกกิน
อันนี้ผักบ้งธรรมชาติ
ผักบงใช่ไหมเอ้ยนะ
เขาเจ้าอันแบบ ว่านลงขึ้นในหนองนี่มันจะขึ้นมาจากสีแดงอลิสได้ผักบ้งเนี่ยเจ้าจะคิดว่าน้ำได้ที
แม่นกับผักบงรุ่นให้เจ้านี่นะ
เจ้าจะคิดได้ว่ามันเป็นขี้ดินนั่นได้เฮ็ดย่างย้อมย้อมลงไปนี่ท่อนแล้วได้เนาะ อลิสลอยน้ำเป็นป่ะ ฮะ
บ่ได้
บ่ได้โอ้ย
บ่เป็น
อายช่วยเองสนะบ่ยาก <laughs> เฮ้ยนางมิกหัวยิ้มนี่เอ้าสาวยนต์มาใกล้ๆพี่นะ ย่างไปไกลเถอะบ่ โอ้ยสาวยนต์นี่เนาะมื้อแลงบ่ให้ค่อยเมื่อน้ำเลยเนาะ <laughs> ผู้หนึ่งซื้อยนต์นะพอได้โยก มาเก็บผักบุ้งตามธรรมชาติเลยเนาะเก็บจะเอาไปกินกับหยังอลิส
ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุ่งเนาะตำเมียมมะฮุ่ง
แต่อำเภอเลยเอ้ย
แปะบ่ อีดอีกล่ะ อีดซุยซุยเนี่ยคนหลาย แปะบ่
ลายก็ตะมักจ้า
ตะมักจ้าตะมักจ้าแปะไป เปาได้เปาได้
ว่าห้ามเปิดกระดุงเดี๋ยวละ
อีดละกระตุงนี่
ไอ้ละ
ไป เอาบ่ใส่นี่ใส่บ่ใส่ถุงบ่ บ่ใส่เนาะไป
คือเอา
ครับท่านผู้ชม ไปนี่บ่ แม่ ไปก่อนเลย
ก็ห้ามไปไหน
จะมาดู
<laughs> ไปเอาท่านน้ำบ่ไปน้ำเฮาเล่นเลย
จะมัน
ผู้เขาเก่งอะไรอยู่น่ะเนาะ ไปพ่อเขาเลย เฮาบ่มาผิดทางหรือว่าเขานี่ <laughs> อลิส ตอน น้อยกับใหญ่เจ้ามักตอนใด
ตอนน้อย
ตอนน้อยเนาะ จำบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
โอ้ย
<laughs> มักคือกันเลยเนาะอลิสเนาะ อ้ายก็มักตอนยังน้อยคือกัน บ่ได้เฮ็ดเวียกเด้ สำนังมิกนี่สบายเนาะ นี่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่คือข้าวนาได้นี่ได้ นี่โอ้มาล้างผักบงอยู่นี่ เนาะ สมมุติเฮาอาบน้ำก็อาบได้เนาะสาวยนต์เนาะ ปลาตัวคักกะลีเนาะ อาบน้ำท่อนอยู่นี่เลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นสายห้วยนี่เขาเอิ้นห้วยหยังนี่ฮะ
เออจ้ะ
ฮะ ห้วยเพอฮู้จักบ่ <laughs> โอ้ตัวคักอะไรท่านผู้ชมอันนี้คือสายห้วยเนาะ สายห้วยเพอฮู้จักแล้วบ่
จะด่า
<laughs> ห้วยตะรัง <laughs> บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ชื่อห้วย โอ้สะอาดดีเลยน้ำนี่ได้น้ำนี่เป็นน้ำที่ว่ามาจากธรรมชาติอันนี้แม่นเฮาบ่ได้จกบ่มันเกิดขึ้นเองเลย โอ้ คักเนาะ อลิสจะมีบ่ห้วยอยู่ให้อยู่นาจะเป็นมีบ่ บ่มีเนาะ
มีฟัน
มีบ่ คักและคันมีจังซี่นะ
ก็มีแต่บ่มีเพอการลงนะ
โอ้ย่าน
น้ำลึกนะ
น้ำมันเลิกเนาะโอ้ยอายไปอยู่น้ำมันต้องย่านเนาะ <laughs> ອ້າຍມາຕະຫຼອດ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານເນາະ. ເຄີຍຖາມໄດ້ ຜີກັບຄົນຢ້ານຫຍັງລະ? ຜີຫຼອກກັບຄົນຫຼອກ ຢ້ານຜີຫຼອກເພິ່ນວ່າ. ເຈົ້າໄດ້ຢ້ານຫຍັງ? ຢ້ານຄົນຫຼອກກັບຜີຫຼອກ ຢ້ານຫຍັງ?
ຢ້ານຄົນ
ຢ້ານຄົນຫຼອກທາງນີ້ນັ້ນ. ອາລິດນີ້ຢ້ານຜີແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຄົນນີ້ບໍ່ຢ້ານ. ບໍ່ເຄີຍເຈີແມ່ນບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ເຄີຍເຈີຄົນຫຼອກເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີຍ ດີແລ້ວ ຄົນດີຜີຄຸ້ມ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໄປ ອາລິດມາລ້າງມືຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍກຳລັງຈະຍ່າງຂຶ້ນໄປຖຽງທ່ານຜູ້ຊົມ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາພາກັນມາເອົາມະຂາມເນາະ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຈະຍ່າງຂຶ້ນເອົາມະຂາມໄປປັນພີ່ນ້ອງ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນກິນຢູ່ທາງດ້ານເທິງເນາະ. ຕອນແລງກໍນ້ອງອາລິດເພິ່ນກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເນາະ. ໂອ້ຍ ສະອອນອີ່ຫຼີເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄອ້ປູປາບາຫຼາຍໆເລີຍນີ້. ຫາກິນງ່າຍ ຫາກິນໝານອີ່ຫຼີແບບນີ້ເນາະ ອາລິດເນາະ. ສະບາຍເນາະ. ເຈົ້າກໍຢາກມີບໍ່ແບບຈັ່ງຊີ້? ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເດ້. ມີນາແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແບບນີ້ກໍສະບາຍເພິ່ນວ່າ ມີນາກໍບໍ່ຕ້ອງໄດ້ເຮັດໄຮ່ອີກ. <laughs> ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ບ່າວຕຸກກະຫຼັງຈາກທີ່ໄປເອົາມະຂາມມາກັບສາວໆ ກັບນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ ຕອນນີ້ກໍພາກັນຍ່າງຂຶ້ນມານັ່ງພັກເຊົາຢູ່ຖຽງ ເບິ່ງບັນຍາກາດໄຮ່ນາຕາກ້າເນາະ ມີເຂົ້າກຳລັງສຸກເຫຼືອງ ບາງບ່ອນກຳລັງຂຽວເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກຳລັງຖືກລົມພັດໄກວໄປມາເນາະ ຮວງເຂົ້າໄກວໄປມາ ແລ້ວກໍກິ່ນຫອມຫວນຂອງຕົ້ນເຂົ້າທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍເນາະ. ຮູ້ສຶກວ່າຫວນຄິດເຖິງອະດີດຕອນສະໄໝບ່າວຕຸກຕອນຍັງນ້ອຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ມີໄຮ່ມີນາຢູ່ບ້ານຢູ່ສວນກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍແມ່ນວິຖີຊີວິດແບບດັ້ງເດີມທີ່ວ່າຫຼາຍຄົນທີ່ເຄີຍຜ່ານຈຸດໆນີ້ມາແລ້ວຈະເຮັດໃຫ້ຄິດຮອດອະດີດເນາະ. ແມ່ນຫຍັງນະ? ໜໍ່ໄມ້ອາບັງບໍ່? ນີ້ ຂຶ້ນມາອາລິດ ຂຶ້ນມາພັກຢູ່ເທິງພີ້. ເປັນຈັ່ງໃດ ເມື່ອຍບໍ່? <laughs> ເມື່ອຍເນາະ ເມື່ອຍ ແຕ່ວ່າມີຄວາມສຸກທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເຖິງຈະເມື່ອຍ ແຕ່ເຮົາເບິ່ງນີ້ບັນຍາກາດນີ້ເນາະ ໄຮ່ນາຕາກ້າກຳລັງພັດໄກວໄປມາເລີຍ.